หมูหันไซส์10 โล
10
นุ่มมากเนื้อคือนุ่มเลย โคตรมีความสุขเลย ไปแล้ว กำลังดูคลิปตามรอยหม่อมอยู่ตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่าเป็นอาหารมื้อเช้าของเราเนื่องด้วยว่าตัดสินไม่ได้ว่าจะกินอะไรแล้วพอตัดสินใจได้แม่งปิดก็เลยตามรอยหม่อมถนัดแดกมาวันนี้หมูหันเป็นมื้อแรกที่โหดมากอยู่ไหนนะ
ศรีราชา
ศรีราชานี่เราขับรถจากนู่นเลยฮะบางแสนไปศรีราชา
บางแสนไปศรีราชา
ประมาณ40 นาทีนะครับเพื่อไปตามล่าหมูหัน
ประมาณ 30 กว่าโล
ถึงแล้ว
เย้
สาขาต้นตำรับสมุนหมูหันเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับด้านหน้านี้ก็น่าจะเป็นผู้บริการแบบซื้อ
ครับ
take away แบบส่งกลับบ้านแบบเป็นกล่องเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราเดี๋ยวเป็นตัว
เดี๋ยวเราจะไปดูหลังร้าน
ตอนนี้หิวระดับไหนฮะ
น่าจะเกินประหลอดแล้ว
<laughs> เกินพิกัดมากตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านเลยดีกว่า
ไป
พูดตรงๆเลยเราก็ตามคลิปของพี่หม่อมมาที่นี่มีเมนูอื่นนอกจากหมูหันอีกไหมฮะ
แล้ว
มี
มีอีกใช่ไหมมี
เราก็จะมีหมาหัน
ว้าย นอกจากหมูหันแล้วเป็นเมนูประเภทไหนที่
เป็นพวกอาหารตามสั่งค่ะจะเป็นพวกอาหารอีสานไทยแล้วก็เป็นอาหารเหนือก็จะมีลาบหมี่อย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวเราทำการ
สั่งก่อน
สั่งของกินก่อนนะครับเดี๋ยวไปเก็บภาพหมูหันมาให้ดูด้วยวันนี้ไซส์ไหนครับที่มี
ไซส์2,500
ไซส์ 2,500 กี่กิโลครับประมาณ
ประมาณ10 กิโล
หมูหันไซส์10 โล
10 โล
ตัวใหญ่ที่สุดที่นี่ไซส์เท่าไหร่ครับ
ประมาณ20 กิโลค่ะ
โอ้โห
ถ้าใหญ่กว่านั้นก็หนังแข็งแล้วค่ะ
เท่าตัว อ๋อก็คือไม่เหมาะใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่ไม่งั้นจะกลายเป็นหมูกรอบนะ
อืม
วันนี้บุกหลังครัวเลยนะอันนี้คือการฉีด
มัดครับ
หมักหมูนะครับด้วยการฉีดเข้าไปในเนื้อเลย
หมัก
ไม่เราพูดผิดมัด
หมัก
หมัก
มัด มัดหมู
หมูหมักหมู
โอ้
อันนี้คือไซส์เท่าไหร่ฮะไซส์
3,000 ครับ
3,000
อืม
โหใหญ่นะผมต้องบอกว่าใหญ่แบบ
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่
สุดแขนเลยนะใหญ่บรึบเลยนะนี่ก็คือขั้นตอนการ
อืม
ทำให้มันเข้าถึงรสชาติ
อืม
ด้วยการฉีดหมัก
มัด
หมักเข้าไปในเนื้อเลย
เข้าไปใน แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปทำการหั่นตรงนู้นอันนี้มีเตาสองแบบอันนี้ต่างกันไงครับ
อันนี้จะเอาไว้ทำหนังกรอบครับเป็นชุดหนัง
อืม
อ๋อก็ต้องมาอยู่เตานี้ก่อนทำหนังให้มันกรอบก่อน
ให้หนังมันตึงก่อนครับ
อ๋อให้มันตึงให้มันแห้งตึงก่อน
อืม
แล้วก็มาเผาใน
มาเผาใน
เตานี้นะครับเพื่อให้มัน
อันนี้คือเตาก่ออิฐเนาะอันนี้
ทั่วกัน อ๋อ นี่
อืม
อย่างเงี้ยมัน
อันนี้ไซส์เล็กกว่าที่ย่างอยู่ แต่เนี้ยมันเป็น
ก็เวลาสุกมันก็จะ
อ๋อ มันจะหดลงหน่อยใช่ไหม
อืม
ก็มาทำการเผาในเตาแบบนี้นะครับ
ถ้าตรงนี้เบิร์
เป็นวิธีการที่ทำให้มันสุกทั้งตัว เพราะว่าที่เนี่ย
อืม
เขาบอกเลยว่ากินได้ทั้งตัว
ใช่
บางที่อ่ะหมูหันน่ะกินได้แต่หนัง
อืม
ใช่
แล้วเนื้อจะต้องแยกไปทำกับข้าว แต่เนี้ยคือเรียกว่าเนื้อเนี่ยซึมรสชาติมาแล้วก็สุกกินได้ทั้งตัว
ใช่
ใช่
โดยปกติพี่หมูหัน วันสมมติวันเสาร์อาทิตย์หรือวันที่มีลูกค้าเต็มๆเนี่ยหันกันวันละกี่ตัว
ก็20ขึ้นนะครับ
20 ตัว
20
กินเอง10 ตัว
เราจะเริ่มเคลียร์ขนแล้วอันนี้
อันเนี้ยวิธีการเผาเนี่ยคือเผาเพื่อ
เก็บผลเล็กๆครับ
เวลากินจะได้ไม่รู้สึกเสีย feel ใช่ไหมเพราะเคยสั่งบางที่อ่ะมันมีขนเนาะ
อืม
มันมีขนมีอะไรเหลือมานะกินแล้วจะรู้ติดติดนิดหน่อย
อืม
ใช่จะติดปากนิดหน่อยแบบไม่มีผลก็แบบดูเนียนๆดีอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงหมูใช่ไหม
<laughs>
หมูสิ
เออ
ผมถามหน่อยดิ
ครับ
หันหมูมากี่ปีแล้ว
ผมน่าจะ8 ปีแล้วครับ
8 ปี
หันอย่างนี้มา8 ปี
อืม
ใช่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยอะไร นี่คือต้องบอกว่าเป็นเอ็กซ์เพรสผู้เชี่ยวชาญทางด้านการหันหมูนะมีความสุขกับการยืนควงในสิ่งที่มา8 ปีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ไม่ธรรมดา
อืม
เนี่ยผมพูดไปพี่เขาถือมีดลืมคิด
อืม
ระหว่างหมูกับหมาอะไรอร่อยกว่ากันนะ
โอเคฮะเรียบร้อยลงโต๊ะลงจานหั่นเสร็จแล้วปัญหาเกิดอีกตอนเนี้ย ส่วนไหนก่อน ผมคิดว่านะชายท้องเนี่ยชายท้องก็จะมีความมันกรอบแน่นอนมาชิมกันดีกว่าร้อนไหม
ร้อนนิดนะ
เฮ้ยมันต้องหนังก่อนเนื้อด้วยเนาะมันจะติดมาอย่างเงี้ยโอ้ยดูดิ
โอ้
ดูดิ
นุ่มนะเนี่ย
นุ่มมากเนื้อคือนุ่มเลย ผมว่า layer การที่กินเนื้อปนกับหนังเนี่ยมันน่าจะทีเด็ดว่ะ
อืม
น่าจะฟินมากๆ
อ่ะไปผมได้ละมือแล้วกัน
ต่อหน้าแบบปวดหัวเลยนะ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อร่อยสัด อร่อยจัด
เฮ้ย
นี่ลองแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะ การที่เขาเอาน้ำมักใส่เข้าไปในเนื้อเนี่ยดีมากอะสุดยอดเนื้อมันจะมีรสชาติกลมกล่อมเนื้อฉ่ำมากอะ
มันหยิบกินได้จริงนะเขาตัดเนื้อออกมาด้วยนะ อย่างนี้นะ ไม่ต้องจิ้ม
โคตรน่าชวนพี่เต๋า
เนี่ยทุกคนดึงออกมาปุ๊บนะมันจะได้สัดส่วนที่พอดีเลยครับเนื้อมันจะไม่หนาเลยเคลือบอยู่กับหนังแบบเนี้ยกัดไปปุ๊บแบบกรวบเลย แล้วก็ฉ่ำเนื้อด้านในกรอบที่หนังด้านนอก
อืม
เฮีย perfect อร่อย
แค่พี่ปากเลย อือหือ
เคยดูในหนังมานานละเวลาที่เขาติดเกาะติดป่าแล้วเขาแบบเอาไก่มากัดทั้งตัวเอาหมูมากัดทั้งอันน่ะเอาวะไอ้เหี้ยวันนี้แหละ
กินอะไรก็อยากจะข้าวหน้าเนื้อ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเนื้อนุ่มๆ
ได้อารมณ์มาก โคตรมีความสุขเลย อร่อยมาก
คุ้มกับการเดินทางมาชั่วโมงนึง
สมกับ
ขาเดียวเนี่ย
การรอคอย
จบนะวันนี้ไม่ต้องอะไรแล้ว อร่อยอ่ะ
ผมว่าทุกคนลืมอีกส่วนหนึ่ง
คนไหนฮะ
ส่วนนี้เนี่ยมันมองข้ามไม่ได้
หูหมู
โอ้ยจริงๆมันต้องหั่นเลยเนี่ย มันกรอบมาก
หูหมู
หูหมูนี่แหละ ทีเด็ด
นี่คือหูหมี
เฮ้ย
หูหมู
เฮ้ยกรอบเกิน
นี่อีก feel หนึ่ง เหมือนแคบหมูอย่างเงี้ย
กรุบกรุบ
อืม
เฮ้ยเรายังไม่ได้ลองจิ้มน้ำจิ้มเขา
ที่นี่มีน้ำจิ้มหลักๆเลย2แบบคือน้ำจิ้มที่เป็นมะขาม3รสกับน้ำจิ้มที่เป็นงาแล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานลองตัวมะขามก่อน
ซีอิ๊ว
เข้มข้นนะ
ใช่ โอ้ไม่มีคำไหนไม่กรอบ
เปรี้ยวเค็มหวานครบเลยอันนี้น้ำจิ้มงา
หูหมูมันมีกรุบๆอ่ะ
มีกระดูกอ่อนไง
ใช่ หอมอ่ะ น้ำจิ้มงามหอม กลมกล่อม
จะบอกว่าถ้าคุณเล็งจะกินแต่หนังคุณพลาดมากเลยนะผมกลับมองว่าเนื้อนี่มันเป็นอะไรที่ระเบิดรสชาติในปากตลอดเวลานะ
อืม
มันนุ่มอ่ะแล้วมันฉ่ำไปหมดเลยอ่ะ
หยุดไม่ได้อะ
น้ำจิ้มงาเนี่ยมันมีความเผ็ดหน่อยๆหวานแล้วก็หอมมันเข้ากันดีมาก
เผ็ด อันนี้ผมลองน้ำจิ้มหวาน ดูดิ จิ้มหวานกินง่ายเลยเด็กๆก็กินง่ายเลยอร่อย
กินได้
คนมาตั้งใจมากินหมูหัน ไม่ได้จับนะเครื่องเคียงเหล่านี้เราไม่ได้จับเลย
แต่ว่าเอาไว้ตัดเลี่ยนได้มันต้องมีเครื่องเคียงเท่านี้แหละเอาไว้ตัดเลี่ยนของกินเล่นๆมีผักมีรสเผ็ดรสจัดเข้ามาด้วยเอาไว้กินแก้มคู่กันไปนะครับนี่คือไหลบัวกุ้งสดนะก็เป็นตำปลาร้า พวกเสน่ห์ของไหลบัวเนาะกรอบ
กรอบ
แล้วก็ฉ่ำน้ำเยอะแก้เลี่ยนดีแหละ
แซ่บนัวๆนุ่นลาบเหนือ
ลาบมะขวัญมะขวัญคือ
เหมือนพริกหอม
อุ้ย กลิ่นหอมนะ อืม
เป็นไง
มันหอมเครื่องเทศอ่ะผมว่า
ลาบจะเป็นเน้นกลิ่นหอม
มันหอม
เน้นเครื่องเทศเน้นกลิ่นหอม
สมุนไพร แบบ
คงมีความเป็นลาบเหนือ
ตีขึ้นมาเลย ตามบัวละ เม็ดเลย อืม นัวเผ็ด
คือถ้าสายส้มตำอ่ะที่เนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะมันมีความนัวแบบถึงเครื่องถึงภาคเขาอะ เรียบร้อยฮะอิ่มไซส์เนี้ยเหมาะกับ6คนขึ้นไปเพราะว่าตัวน้องใหญ่พอสมควรนะต้องเรียกว่ากินได้ทั้งครอบครัวตัวเดียวอยู่เลยมื้อนี้กินกันจนคุ้มอ่ะบางส่วนยังต้องห่อกลับบ้านด้วย
ไปเลย 10 กำลังไปโต๊ะ
เยอะมากแล้วก็อร่อยกรอบเนื้อฉ่ำ
จริงๆไม่ต้องสั่งเป็นตัวก็ได้
เขามีเสิร์ฟเล็กใช่ไหม
ใช่
เสิร์ฟเท่าไหร่นะ
มีเสิร์ฟตั้งแต่ไซส์ S L แล้วก็ XL นะ
หลักร้อย
ใช่หลักร้อยเลยถ้า3คน4คนก็สั่งไซส์500ก็ได้นะอืม
เนาะ มันได้แบบกินพอดีพอดีไม่ต้องเหลือห่อกลับแต่ก็ถ้าเกิดชอบความอลังการก็จัดไปอย่าไปยั้งโอเควันนี้มื้อนี้อิ่มอร่อยนะครับคนไหนที่อยากจะให้เราไปลองชิมอะไรในเขตชลบุรีหรือกรุงเทพก็คอมเมนต์มาบอกเอ้ยอันนี้ไม่อะไรวะคนไหนที่มีร้านเด็ดร้านอร่อยในกรุงเทพหรือว่าในเขตปริมณฑลนะครับหรือว่าชลบุรีคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยละกันว่าอยากจะให้เราไปลองชิมร้านไหนพิมพ์มาบอกกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็อิ่มละกลับบ้านไปนอนได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับสำหรับช่อง
ใช่ อืม ครับ
12 Something เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย
ก็